สวัสดีครับชาววัยทีนทุกคนเลยนะครับวันนี้รายการ TeenPlus รายการวุ่นๆของวัยรุ่นเท่คิดบวกจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวัยทีนหลายคนชอบนั่นคือการเต้นเต้นเต้นโอ้โหเอาให้มันกันไปข้างหนึ่งเลยวันนี้นะฮะแต่แนวการเต้นไหนล่ะที่วัยทีนชอบกันเป็นพิเศษเลยเดี๋ยวเราไปถามกันไหมล่ะน้องบทเตรียมตัวอ้าวไปไหนอะเอ้ยมาทำงานก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแหมบุตรกำลังเดินเล่นอยู่เลยนะคะเนี่ยไม่ได้อู้นะคะ เพราะว่าวันนี้รายการ TeenPlus รายการวุ่นๆของวัยรุ่นคิดบวกค่ะ จะมาตามหานักเต้นค่ะคุณผู้ชม ที่สถาบันแถวนี้นี่แหละค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราต้องไปถามวัยทีนก่อนนะคะว่าเขาชอบการเต้นแบบไหนกัน บุตรจะได้พาไปเรียนรู้ค่ะ พร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปค่ะคุณผู้ชมไป ถ้าจะให้เลือกเต้นนะคะ จะเลือกเต้นดนตรีแนวไหนคะ
เออก็น่าจะเป็นฮิปฮอปครับมันเท่ดีครับผม
ถ้าจะให้เลือกเต้นนะคะ จะเต้นดนตรีแนวไหนคะ
ฮิปฮอปครับ
มาต้นอย่างนี้สิน้องบุตรขยันจริงๆเลยขยันจริงเปล่าเนี่ย แต่เรานะครับก็ได้รู้กันไปแล้วว่าวัยรุ่นนะครับวัยทีนแถวนี้เนี่ยเขาชอบการเต้นแนวไหนเป็นพิเศษและแนวการเต้นที่ทางรายการจะมานำเสนอก็คือฮิปฮอปนั่นเอง แม้พอพูดถึงฮิปฮอปแล้วนะครับหลายคนก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่จะมีสักกี่คนนะที่ศึกษาข้อมูลของมันอย่างถ่องแท้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีข้อมูลบางส่วนของฮิปฮอปมาฝากกันด้วยครับผมเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะขอลาวิ่งตามหาข้อมูลก่อน และแล้วนะครับเราก็วิ่งหาข้อมูลมาจนได้ <laughs> กับการเต้นแนวที่เรียกว่าฮิปฮอปเป็นการเต้นตามจังหวะของดนตรี ลักษณะสำคัญของดนตรีประเภทนี้นะครับจะเป็นการร้องการพูดและการแรป ประกอบดนตรีอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องเคาะจังหวะประเภทต่างๆโดยเป็นเพลงที่มีจังหวะเร็วปานกลางถึงเร็วมากดังนั้นนะฮะท่าทางของการเคลื่อนไหวจึงเป็นการเต้นที่เร็วมีการหยุดการกระตุกของร่างกายในแต่ละส่วนด้วยหรือการ locking การย่อขาและการโยกตัวขึ้นๆลงๆนะครับการกระโดดด้วยไปตามจังหวะเพลงแบบนี้โดยผู้เต้นนะครับผมจะเต้นแบบเน้นตามจังหวะของกลองและเสียงกีตาร์เบสนะครับผมเลียนแบบนะครับการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์และกิริยาอาการต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานำมาปรับเป็นท่าเต้นต่างๆนะครับเพื่อความหลากหลายมากขึ้นนอกจากนี้นะฮะนักเต้นฮิปฮอปยังมักนิยมเอาการเต้นเบรกแดนซ์มาประกอบการเต้นฮิปฮอปอีกด้วยสุดยอดไหมล่ะวัยรุ่น
Like this, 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 like this.
ด้วยความมีเสน่ห์และโดดเด่นไม่เหมือนใคร ฉะนั้นการเต้นประเภทฮิปฮอปนี้นะฮะจึงกลายเป็นที่นิยมแพร่หลายกันอย่างรวดเร็วในกลุ่มวัยรุ่นไทยทำให้สถาบันสอนเต้นในประเทศไทยเพิ่มการเต้นฮิปฮอปเข้าไว้เป็นหนึ่งในวิชาที่เปิดสอนทำให้การเต้นประเภทนี้แพร่ขยายไปเร็วขึ้นอีกและวันนี้รายการ TeenPlus ของเราจะพาไปชมการเรียนเต้นสไตล์ฮิปฮอปกันที่นี่เลย ที่ไหนอะ น้องบดไปไหนแล้วเนี่ยหาเจอยัง
เจอแล้วล่ะค่ะ สถาบันสอนเต้น BS Dance Studio เดี๋ยวเราเข้าไปถามข้างในดีกว่าค่ะว่าเขามีสอนเต้นฮิปฮอปกันหรือเปล่า เข้ามาดีกว่าค่ะ
Both ways and make you do a double take. Planet rocker, showstopper, flow proper, head knocker, beat scholar, tail dropper, do my thing, motherfucker. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave, sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead, everybody get it.
และตอนนี้บุตรก็อยู่ภายในสถาบันแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าว่าสถาบันแห่งนี้มีสอนเต้นฮิปฮอปหรือเปล่า ตามมาค่ะ ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าสถาบันแห่งนี้นี่มีสอนเต้นฮิปฮอปไหมคะ
ใช่ครับ
ว้าวคุณผู้ชมคะ มีด้วยนะคะเรามาถูกที่แล้ว แต่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชม เราจะมาทำความรู้จักกับสถาบันแห่งนี้แล้วก็การเต้นฮิปฮอปกันห้ามพลาดนะคะ เราไปดูเขาเต้นกันค่ะ
กลับมาแล้วนะครับผมรอบนี้เลยที่เราชาว TeenPlus จะมาเรียนรู้การเต้นแนวฮิปฮอปกันที่ BS Dance Studio เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับที่นี่กันก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อสุพนิธาทองชื่อเล่นชื่อมิมค่ะ
กิติยาแก้วใจชื่อเล่นชื่อจอยค่ะ
BS Dance Studio ก่อตั้ง เดือนตุลาวันที่ 19 ปี 2010 ก็เปิดมาได้เกือบ 2 ปีละ
เริ่มต้นมาจากเราเป็นทีมเต้นกันมาก่อนค่ะแล้วก็เลยแบบหาที่ซ้อมกันแล้วแบบหาที่ซ้อมลำบากก็เลยเออ
ใช่ มีที่อยู่ตรงนี้ก็เลยเปิดเป็นสตูดิโอกัน
มี ใช่
ทีมเต้นของเราก็มีกันอยู่ 5 คน เมื่อก่อนก็เป็นทีมที่รักในการเต้นเนาะเป็น street dance เรายังไม่มีที่ซ้อมกันเราก็จะไปซ้อมตาม ตึกออฟฟิศของคนรู้จักบ้างที่มันมีเงากระจกพอจะเห็นได้เนาะแล้วก็ไปซ้อมกันที่ไหนซ้อมได้ก็ซ้อม ระเหตุระเหเร่ร่อนไปเรื่อยๆจนพอจะลงแข่งปุ๊บเราต้องหาที่ซ้อมเป็นหลักเป็นแหล่งละไปเช่าห้องซ้อมก็เสียตังค์เยอะชั่วโมงละแบบ400-500อย่างเงี้ยเราแบบต่อหนึ่งการแข่งขันก็คือซ้อมกันเยอะไม่คุ้มก็เลยอยากมีห้องซ้อมเป็นของตัวเองแล้วสถานที่นี้ก็คือเป็นของบ้านคนนี้
ใช่
ก็เลยมาเปิดเป็นห้องซ้อมกันพอทำไปทำมาอู่ห้องซ้อมใหญ่โตมโหฬารก็เลย ค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็มีน้องๆแบบอยากมาเต้นกันเรื่อยๆเยอะๆเยอะๆเข้ามาก็เลยเปิดเป็นคลาสสอนเลย
จะเป็นสอนฮิปฮอปค่ะจะมีฮิปฮอปเคป๊อปสอนบ้าง ใช่
BS Dance Studio จะเป็นสตูดิโอสอนเต้นที่เน้นทางด้าน street dance ค่ะก็จะมีคลาสหลักๆก็จะมีฮิปฮอป
ฮอป popping
popping ก็มีเคป๊อปด้วย
ใช่ ฮิปฮอป
มี
girl
ฮิปฮอป girl แล้วก็ street jazz ทีนี้คุณครูสอนมาจากที่ไหนบ้างก็เป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งทีม BS นี่แหละค่ะก็จะมี น้องจอยก็คือสอนฮิปฮอปเนาะตัวมิมเองก็สอนฮิปฮอปด้วยแต่ว่าคือคนละคลาสกันส่วนใหญ่จะเน้นเป็นฮิปฮอปอะค่ะ ฮิปฮอปผู้เรียนก็สามารถเลือกครูสอนได้ว่าอยากรับสไตล์จากคนไหน
อ่า
ตอนนี้ก็ได้รู้จักกับสถาบันแห่งนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับน้องๆที่เขาชื่นชอบการเต้นสไตล์นี้ ว่าทำไมถึงชอบเต้นฮิปฮอปเราไปถามน้องๆเขาเลยดีกว่าค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิมค่ะ
ค่ะ
ชื่อพลอยค่ะ
ครับชื่อฟุ๊กครับ
สวัสดีครับ ชื่อเอครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจูนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคัตเตอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจอยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อติมนะครับ
สวัสดีค่ะพีเคค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อป๊อปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอย
มารู้จักกับการเต้นฮิปฮอปได้ยังไงคะ
ก็คงเริ่มต้นจากการที่เป็นคนชอบฟังเพลงฮิปฮอปฟังเพลงแล้วก็อยากจะขยับเนาะขยับร่างกายไปตามเสียงเพลง อันคิดว่านี้น่าจะเป็นจุดกำเนิดของการที่อยากเต้นฮิปฮอป
คิดว่าเสน่ห์ของฮิปฮอปเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนคะ
เสน่ห์ของฮิปฮอปคือเป็นดนตรีที่สนุกนะ ฟังด้วยท่วงทำนองแล้วก็การร้องคือแรปเปอร์เขาก็ร้องมาจากชีวิตของเขา เป็นการเล่าเรื่องชีวิตของเขาผ่านเสียงเพลง
ค่ะ อย่างนี้นี่ประโยชน์ของการเต้นฮิปฮอปเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าหนึ่งอย่างแรกเลยคือได้ออกกำลังกาย
ค่ะ
สองที่ตามมาคือความสนุกเนาะได้เจอเพื่อนฝูงมากมายมันเหมือนเป็นสังคมใหม่ที่ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาในชีวิตเราจากการเรียนจากครอบครัวจากสังคมอื่น ๆ ก็คือสังคมการเต้นที่เพิ่มขึ้นมา
นี้ท่าทางการเต้นฮิปฮอปอะค่ะ มันสื่อถึงอะไรบ้างคะ เห็นมีท่าทางไม้มือโยกตัวอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆฮิปฮอปเป็นวัฒนธรรม เป็นวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นมาจาก 4 องค์ประกอบก็คือมี MC DJ Graffiti แล้วก็ B-boy Breakdance ดังนั้น 4 อย่างนี้จะเกิดขึ้นมาเป็นวัฒนธรรม 4 อย่างนี้เกิดขึ้นมามี DJ มีเพลง MC Yo Yo Put your hands up อะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็ต้องพอมีเพลงมีเสียงเพลงมี MC ปุ๊บ ก็ต้องมีนักเต้นขึ้นมา แล้วก็มี Graffiti B-boy เป็น background ฉากหลังสวยๆ
นี้ก็อยากจะให้ฝากอะไรถึงน้องๆค่ะที่สนใจการเต้นฮิปฮอปหน่อยนึงค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลย หนึ่งต้องเป็นคนที่มีใจรักในเสียงเพลง เพราะว่าทุกครั้งที่เราเคลื่อนไหวร่างกายเราก็ต้องเคลื่อนไหวไปตามเสียงเพลงสองคือทำร่างกายให้แข็งแรง การที่เราจะเต้นให้ดีเต้นให้สวย เต้นให้เท่อยู่ที่ร่างกายของเรา ถ้าร่างกายเราแข็งแรงเราก็จะสามารถทำออกมาให้ดูดีได้
ค่ะ อืม
แล้วก็สามด้วย
เสริมอีกอย่างหนึ่ง
ใส่ความสนุกเข้าไป
ค่ะ
สนุกกับมันแค่นั้นพอ อันนั้นคือจุดประสงค์หลักๆของการเต้นคือความสนุกค่ะ
หลังจากที่ได้พูดคุยกับน้องๆวัยทีนกลุ่มนี้แล้วนะฮะอยากจะบอกกับน้องๆทุกคนว่าหากเราชอบหรือรักที่จะทำอะไรจงเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยเพราะมันอาจเป็นแรงผลักดันให้คุณเดินไปถึงฝั่งฝันได้เร็วมากยิ่งขึ้นเพราะทุกฝันนี่ครับผมต้องเริ่มที่ตัวคุณยังไงล่ะครับซึ่งน้องบทพิธีกรของเราก็มีความฝันที่อยากจะเต้นฮิปฮอปด้วยเช่นกันแต่เธอจะทำฝันของเธอได้สำเร็จหรือเปล่าติดตามกันเย่
แต่งตัวเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมอยากเรียนบ้างอ่ะเดี๋ยวไปขอเขาให้
And ใช่ สาม และสี่
สอนบุตรเต้นฮิปฮอปบ้างดีกว่าเนาะไป
ค่ะ
อยากเรียนเต้นฮิปฮอปอะค่ะช่วยสอนเต้นได้ไหมคะ
อยาก ได้เลยค่ะ
เอ้ยได้ด้วยค่ะโอเคค่ะตรงไหนดีคะ
มาเริ่มตรงนี้เลยค่ะเคยมีพื้นฐานมาก่อนไหมคะ
<laughs> ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลย
ค่ะ
เริ่มต้นง่ายๆคนเราบางคนชอบคิดว่าเรายังเต้นไม่ได้
ค่ะ
แต่จริงๆทุกคนเต้นได้ค่ะแต่เพียงแต่ยังไม่รู้ตัวเพราะทุกครั้งที่ฟังเพลงรู้สึกนะว่าเราแบบ
อืม
จะขยับจะโยกตามน่ะนั่นคือการเต้นแล้วค่ะแต่ว่าการที่เราจะมาเรียนเต้นเนี่ยคือเป็นการเพิ่มศักยภาพให้เต้นมันดูแบบ
โย <laughs> ตามค่ะ ค่ะ อืมอ่า
ดูมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ให้มีจังหวะขึ้น
ถูกให้เราเข้าใจกับเพลงมากขึ้น
ค่ะ
มาขั้นแรกคลาสนี้จะเป็นคลาสฮิปฮอปนะคะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ขั้นแรกของการที่เราจะเริ่มเต้นฮิปฮอปได้คือเราต้องรู้จักเพลงฮิปฮอปก่อนเคยฟังเพลงฮิปฮอปมาก่อนใช่ไหม
ค่ะ อืม เคยค่ะ
เพลงฮิปฮอปก็จะเป็นแบบอารมณ์ที่เราเคยเห็นน่ะ
อืม โย
แบบ จะ feel แบบเบาๆหน่อยจะมาขย่มตัวอย่างนั้นเขาเรียกว่าการเบาขั้นแรกของการฝึกฮิปฮอปเมื่อเราฟังเพลงแล้วเราฟังแล้วเราอินแล้วต่อมาการเต้นที่เราจะ
อ๋อเบาๆค่ะ
ดีขึ้นมาอีกคือต้องรู้จักคำว่า isolation
isolation
isolation คือการแยกส่วนต่างๆของร่างกายอ่ะ
อืมค่ะ
คือการใช้อย่างส่วน basic ที่เขาใช้กันเลยจะมีค
อืม
อจะแบบ จึ๊ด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 ได้ค
<laughs> ทำไม่ได้อะ
งงมันต้องฝึกค่ะพวกนี้ ใช่จ้ะเริ่มจากเกร็งตรงนี้ค่ะตรงนี้กันเกร็งเดี๋ยววันนี้จอยจะสอนพี่ให้เข้ากับจังหวะนี้ก่อนให้
ค่ะ
get จังหวะเพลงพื้นฐานก่อนมาเดี๋ยวลองเปิดเพลง
ค่ะ อ่ะ
5 6 7 8
แล้วมือคะ
มือเป็น feel ค่ะมือจะไม่ fix แบบ
อ๋อยังก็ได้
อยากทำอะไรก็ได้ฮิปฮอป เป็นฮิปฮอป
ลืม
แหมการเรียนเต้นแนวฮิปฮอปเนี่ยดูๆไปนะฮะก็ไม่ยากและก็ไม่ง่ายจนเกินไปเลยนะเนี่ยต้องอาศัยกำลังกายเยอะพอสมควรเราถึงจะเต้นได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือต้องมีหัวใจที่เป็นจังหวะและหัวใจที่รักการเต้นด้วยไม่ใช่เรียนไปนะครับสุ่ม4สุ่ม5แบบทั้งหมดเนี่ยโอ้ยจะไหวไหมเนาะ แต่จะว่าไปแล้วนะครับผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะน้องบุตรของเราเนี่ยแม้จะหน้าบานไปหน่อยแต่เวลาเต้นก็น่ารักน่าจ้างไปรำวง
Oh
5 6 7ขวาก่อนขวาซ้ายนะ ขวาซ้าย